รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรือกอและไม่ใช่เป็นเรือประดิษฐ์แต่เป็นเรือที่จะต้องสืบสานลวดลายภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเพื่อให้มันคงไว้ ถ้าเรารู้จักคิดปฏิปต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะสำคัญที่เราคิดทำจากสิ่งที่ไม่มีให้มีความเจริญก็เจริญไปแต่ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม วิถีของเราเราต้องรักษาไว้นะครับเพราะมันเป็นความยั่งยืนที่เราจะอยู่ได้
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจารึกไว้ในแผ่นดินกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์ค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาสค่ะผู้ที่ทำงานตามรอยพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงอยากให้คนไทยได้อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาไว้ดังเช่นเรือกอและที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะและที่สำคัญปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ยังช่วยส่งเสริมคนในชุมชนให้สร้างงานสร้างอาชีพสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวตามพระราชสวนีของพระองค์ท่านอีกด้วยค่ะและบุคคลท่านนี้คืออาจารย์สมมาตรดารามั่นเรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อาจารย์สมมาตร ดารามั่น เป็นชาวจังหวัดนราธิวาสที่มีอาชีพรับราชการเป็นครู สอนวิชาศิลปะอยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของตนเอง และเมื่อได้อยู่ในส่วนงานที่มีโอกาสติดต่อสัมพันธ์กับชุมชน เยี่ยมเยือนผู้ปกครองนักเรียน ทำให้อาจารย์สมมาตรได้เห็นถึงความยากลำบากและความยากจนของคนในชุมชนมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดความคิดที่ว่าคนในชุมชนเหล่านี้ต้องได้รับการช่วยเหลือและเสริมสร้างรายได้ เพื่อให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ผมเป็นชาวนราธิวาสโดยแท้นะฮะโดยกำเนิดนะฮะฉะนั้นจะผมเป็นชาวมุสลิมนะฮะสามารถจะพูดภาษาไทยและภาษามาลายูได้นะครับ พอมาถึงปี 18 ผมก็ได้รับบรรจุข้าราชการเป็นข้าราชการครูตรีสมัยนั้นนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบสังเกตนะฮะสังเกตสิ่งต่างๆแล้วก็ชอบเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ ผมก็เลยได้อ่านหนังสือได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานศิลปะและสังเกตสิ่งที่อยู่รอบข้างนะจากสิ่งนั้นนะผมก็มาสอนเด็กอีกสิ่งหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจในการรับชีวิตราชการก็คือ ผมได้อยู่ในส่วนที่จะติดต่อกับสัมพันธ์กับชุมชนนะครับซึ่งผมจะต้องออกไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะฮะแทบทุกวันก็ว่าได้นะ ผมก็ได้เห็นสภาพจากนั้นนะสุดท้ายก็มารู้ว่า เด็กนักเรียนไม่มีอาหารกินในตอนกลางวันนะฮะ ก็เลยคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่นะตอนนั้นว่า ผมอยากจะปลูกต้นไม้นะเพื่อไปจำหน่ายนั่นเองนะแต่พอขาลงมาเนี่ยผมจะซื้อโปสเตอร์กลับมา ลูกศิษย์วันเสาร์อาทิตย์ลูกศิษย์ก็จะมาทำผมจะสอนให้ทำกรอบรูปไปช่วยเหลือเด็กที่ยากจนที่ไม่มีทุนเรียนเจ้ากรอบรูปนี่แหละทำให้ผมได้ เข้าไปทำกรอบรูปในตำหนัก
ในระหว่างที่ได้ทำงานรับราชการเป็นครูนั้น อาจารย์สมมาตรดารามั่นก็ได้เปิดร้านรับทำกรอบรูปควบคู่กันไปด้วย ซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์สมมาตรรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ การได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ทำกรอบรูปใส่ผ้าปักลายที่ประชาชนนำมาถวายแก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
หลังจากที่ผมกลับจากโรงเรียนแล้วก็มาเข้าบ้าน ปรากฏว่าได้เห็นรถเป็นรถหวอนะฮะ รถหวอเหมือนรถตำรวจนะแต่เป็นรถทางตำหนักนะครับเข้ามาแจ้งว่าผมจะต้องเข้าไปในตำหนักนะ เพื่อไป รับงานอะไรบางอย่างเขาจะไม่บอกนะแต่ให้ไปณวันนั้นเลยตอนนั้นเลยตอนประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วครับ ผมก็เกิดความกลัวนะว่าเอ๊ะเรา ผมตัวเล็กๆนะจะเข้าตำหนักได้ยังไงนะฮะเขาก็บอกอาจารย์ต้องไปนะเพราะว่า ทางทีมงานในศิลปาชีพเขาเลือกอาจารย์พอถึงงานศิลปาชีพ1 ปีจะมีครั้งหนึ่งสมเด็จก็จะมาพระราชทานรางวัลให้กับชาวบ้านที่ปักผ้านะที่ทำเรือกอและจำลองอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างก็จะเป็นงาน ที่จะโชว์ผลงานของชาวบ้านผมก็ได้ทำกรอบรูปของการปักผ้าแล้วก็ทำกรอบรูปแล้วก็ไปแขวนไว้นะ ผมรู้สึกปลื้มใจนะ ผมได้รับใช้สมเด็จท่าน ในเรื่องของการทำกรอบรูปนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ว่า ผมภูมิใจนะภูมิใจจนมาถึงวันนี้นะครับ เมื่อพูดทุกครั้ง ผมจะตื้นตันใจด้วยความดีใจนะ นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้เห็นอะไรต่ออะไรมากมายนะจากสิ่งที่ผมได้ช่วยเหลือชาวบ้าน มันเป็นสิ่งที่น้อยนิดเท่านั้นเองนะที่สมเด็จได้ทำกับคนนราธิวาสครับ
ทุกปีท่านจะเสด็จมาภาคใต้ค่ะเพราะฉะนั้นพอช่วงที่ท่านเสด็จมาภาคใต้เนี่ยก็จะมี ในเรื่องของงานศิลปาชีพคือหมายความว่า งานผ้าปัก งาน เรือกอและ ซึ่งจะมีการประกวดซึ่งคนที่ประกวดเนี่ยก็คือจะได้รับรางวัลจากสมเด็จท่านก็เราได้มีโอกาสเข้าไปทำกรอบรูปจะเป็นอย่างนี้ทุกปีพอเขามีการประกวดเรือกอและจำลองอาจารย์ก็จะต้องขึ้นไปเป็นกรรมการมีความรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้เข้าเฝ้าท่านอย่างใกล้ชิด
นอกจากจะได้เข้าไปทำงานในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศแล้ว อาจารย์สมมาตรยังได้มีโอกาสเข้าไปเป็นกรรมการในการตัดสินการประกวดเรือกอและจำลอง ซึ่งเกิดจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริอยากให้คนในพื้นที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น รักษาวัฒนธรรมและลวดลายที่สวยงามของเรือกอและเอาไว้ครับ
เป็นความ คิดของสมเด็จท่านนะที่จะ รักษาภูมิปัญญา รักษาวัฒนธรรมลวดลายของเรือกอและ เพราะเมื่อท่านเสด็จมานราธิวาสนี่ก็จะมีประเพณีการแข่งเรือ นะเรือกอและลำใหญ่ๆนะสมเด็จท่านพอพระทัยในลวดลายในรูปแบบของเรือกอและก็เลยคิดว่าถ้าเราจำลองมานะฮะก็จำลองมาแล้วก็ จะสร้างอาชีพกับชาวบ้านได้นะฮะ ตรงนั้น ผมก็ได้มีส่วนที่เข้าไปเป็นกรรมการในการตัดสินเรือนะฮะก่อนที่จะ ส่งเข้าประกวดนะ สมเด็จท่านรับสั่งว่าเราจะรักษารูปแบบลวดลายดั้งเดิมของเรือกอและไว้นะฮะเพื่อรักษาภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ นะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะฉะนั้นเป้าหมายอันนั้นนะผมก็ถูกต้องถ่ายทอดให้ชาวบ้านรู้นะ เรือกอและไม่ใช่เป็นเรือประดิษฐ์แต่เป็นเรือที่จะต้องสืบสานลวดลายภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเพื่อให้มันคงไว้ให้สวยงามแล้วก็พัฒนาขึ้น การที่สมเด็จให้เราประกวดเรือเนี่ยนะไม่ใช่เพื่อท่านนะแต่เพื่อตัวเราเอง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อาจารย์สมมาตรไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะ ว่าจะมีโอกาสได้ทำงานรับใช้แม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์ทำให้ท่านรู้สึกมีความภาคภูมิใจ และได้บอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้จะทำงานเพื่อสืบสานพระราชสาวนีของพระองค์ และจะคอยช่วยเหลือประชาชนของพระองค์ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้ได้ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะเมื่ออาจารย์สมมาตรดารามั่นมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอนุรักษ์เอกลักษณ์ท้องถิ่นอย่างเรือกอและแล้ว เขาก็ได้นำวิชาความรู้มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านี้ได้เล็งเห็นถึงคุณค่า และร่วมกันรักษาเอาไว้ อีกทั้งยังเป็นการช่วยคนในชุมชนในการสร้างงานสร้างอาชีพ โดยการตั้งกลุ่มอาชีพในการผลิตเรือกอและจำลองไว้จัดจำหน่ายอีกด้วยค่ะ
รู้จักเรือกอและตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะว่า เขาทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มาศึกษาดูทุกวันนะตั้งแต่เด็กๆแต่ก่อนก็คือมีคนแก่เนี่ยสอน แนะนำเรื่องสี สีนี้อยู่ตรงนี้สีนี้อยู่ตรงนี้แต่แรกนี่ก็คือ ต้องเขียนหัวเรือนะครับ หัวเรือแล้วก็ลงลาย ฉลุลายครับ แล้วก็ค่อยๆทำทีละขั้นตอน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ น้องๆก็สนใจกันเยอะ สอนหลายคนนะที่ทำมา อาจารย์แนะนำเรื่องการตลาดแล้วก็เรื่องลายเรื่องสีอะไรอย่างนี้ก็เรือกอและนี่ ทำเป็นอาชีพหลักได้เคยประกวดหน้าพระที่นั่งได้รางวัล ที่3ปี 2005 ภูมิใจครับ เพราะว่า ได้รางวัลด้วยแล้วก็ได้เข้าเฝ้าด้วย
พอมาอยู่ในชุมชนบ้านทอนก็เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ฉันไม่เคยพบมานะคะก็คือการทำเรือกอและบ้านเรือกอและจำลองนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ว่า มันเกี่ยวกับศิลปะอาจารย์ก็ เป็น ตัวจุดประกายนะคะให้ ดิฉันได้มีความรู้สึกว่าอยากทำในสิ่งนี้มากขึ้นอาจารย์ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพราะอาจารย์ก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มานานแล้วนะคะในเรื่องของรูปลักษณ์ของลายเรือ ในรูปลักษณ์ของเรือนะคะดิฉันก็เลยได้นำศิลปะนี้แหละมาใช้ในการสอน ในโรงเรียนบ้านทอนค่ะถ้าคิดแล้วเป็นคนกันเองนะคะแต่ถ้าทำงานก็คือตั้งใจในเรื่องของการทำ นะคะมีความมุ่งมั่นด้วย
นอกจากเรือกอและที่อาจารย์สมมาตรดารามั่นได้มีส่วนเข้าไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือใบไม้สีทอง ซึ่งอาจารย์สมมาตรก็ได้นำสิ่งนี้มาพัฒนาต่อยอด และเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเช่นเดียวกับเรือกอและอีกด้วยครับ
ผมเคยเห็นทหารเอาใบไม้สีทองสดๆนี่ไปปักแจกัน นะในห้องโถงในราชสำนักในตำหนักทักษิณราชนิเวศ สิ่งนั้นแหละเป็นแรงบันดาลใจว่าไอ้เจ้าใบไม้สีทองนี่มันคงจะ หายากและสำคัญนะและสุดท้าย มันก็เป็นใบไม้ที่น่าทึ่งจริงๆนะฮะระดับโลกเลยนะฮะเพราะมัน เป็นใบไม้ที่มีที่เดียวในโลกจริงๆที่จังหวัดนราธิวาสอำเภอบาเจาะที่เทือกเขาบูโดณวันนี้ สิ่งที่ผมคิดไว้ในเรื่องของใบไม้สีทองคือขายเรื่องราวความเป็นธรรมชาติใบไม้สีทองก็ถูกตั้งว่าเป็นใบไม้มงคลสีทอง และแถมห้อยสโลแกนที่ผมตั้งไว้ว่าหนึ่งเดียวในโลกครับถ้าเรารู้จักคิดปฏิปต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะสำคัญที่เราคิดทำจากสิ่งที่ไม่มีให้มี ตัวนี้ผมว่าสำคัญมากครับ อันนี้เป็นการเรียนรู้จากการที่เราได้ไปฝึกอบรมจากการช่วยเหลือของทางราชการนะโดยกระทรวงพาณิชย์บ้างทางพัฒนาชุมชนบ้างนะแล้วก็องค์กรต่างๆบ้างที่มาให้ความรู้เราว่าในการ ทำค้าขายระดับล่างเราจะต้องพัฒนาตัวเราเป็นยังไงนะ
เรือกอและเดิมๆนะครับเป็นที่สนพระทัยของสมเด็จ พระบรมราชินีนาถของเรานะครับคือเราก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวบ้านทำยามว่างหลังๆก็เป็นที่ทำเป็นของที่ระลึกขึ้นมาสมเด็จก็รับสั่งให้หาครูมาช่วยสอนให้กับชาวบ้านเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาตัวนี้ไว้แล้วก็รับเข้าไว้ในโครงการศิลปาชีพของสมเด็จสำหรับใบไม้สีทองเนี่ย เหมือนกับใบไม้ธรรมดาธรรมดาเมื่อก่อนนี่เราจะใส่เป็นพลาสติกและก็ไปขายเป็นใบๆอาจารย์สมมาตรก็มาใส่เป็นกรอบมาจัดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็มันก็สวยขึ้นคือเป็นการเพิ่มมูลค่าใบไม้สีทองเราก็มีการขึ้นทะเบียนโอท็อปอาจารย์สมมาตรก็เอากลุ่มเรือกอแลทุกกลุ่มเข้ามาขึ้นเอาใบไม้สีทองทุกกลุ่มเข้ามาขึ้นและเรามาพัฒนามาปรับปรุงจนมีงานมีรายได้เกิดขึ้นในท้องที่ท้องถิ่นมันจะสร้างความเข้มแข็งให้กับจังหวัดนราธิวาสเราได้ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมอีกทางหนึ่งครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์สมมาตรดารามั่นและสำนักงานพัฒนาชุมชนได้ช่วยกันส่งเสริมอาชีพของประชาชนนั้นไม่ใช่ต้องการเพียงเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนเท่านั้นแต่ยังมีส่วนสร้างให้ชุมชนเกิดความมั่นคงและเข้มแข็งประชาชนสามารถหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างพอเพียงครับ
เรือกอและนี่ก็ถือว่าเมื่อสมเด็จท่านได้เริ่มในการ ประกวดเรือกอและขึ้นมามันก็จะทำให้เกิดวงจรนะฮะวงจรว่าคนนู้นก็จะทำคนนี้ก็จะทำมันก็เกิดงานขึ้นมาใช่ไหมฮะพอเกิดงานขึ้นมา ผมมีความคิดว่า ไม่ใช่แค่ประกวดแล้วนะฮะเมื่องานออกมาเราก็สามารถที่จะขายได้ชาวบ้านก็จะเริ่มผลิตออกมานะโดยเขาก็ผมก็จะไป บอกว่าการทำงานนั้นเราต้องทำเป็นกลุ่มนะทำคนเดียวไม่ได้แล้วก็สอนเขาว่า ในเมื่อเราจะทำเป็นระบบค้าขายแล้ว เราก็ต้องเริ่มต้นจากการ เก็บวัสดุยังไงอะไรเขาก็จะทำตามก็จะรวมกลุ่มกันไม้ก็เหมือนกันระบบสำคัญนะจนบางคนก็ส่งลูกเรียนจบไปเป็น พยาบาลแล้วก็มีบางคนสร้างห้องแถวได้เป็น10 ห้อง ฉะนั้นเมื่อเราสร้าง ตรงนี้ได้ ผมจะเริ่มด้วยการเป็นสโลแกนผมว่าผมจะริเริ่ม แล้วก็สร้างงานให้กับเด็กแล้วก็สร้างคน
ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หลายคนมองเห็นแต่เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น แต่พื้นที่เหล่านี้ก็สร้างความมั่นคงและเข้มแข็งเอาไว้ โดยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในท้องถิ่น ช่วยกันพัฒนาท้องถิ่น สร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อทุกคนหวังว่าจะเห็นความสันติสุข